เย้ สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมมีข่าวดีจะมาแจ้งกับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังนะครับตกงานว่างงาน หรือกำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้นะครับ ผ่านมือถือจากที่บ้านของเพื่อนๆ โดยที่คุณไม่ต้องเป็นลูกจ้างคนอื่นเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสดีๆมานำเสนอและแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หากใครก็ตามที่อยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนเรียนรู้ แล้วก็ทำเงินกับเราได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนั้นนะเพื่อนๆครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเริ่มต้นก็คือ นี่คือ 2 สิ่งครับที่เพื่อนๆต้องรู้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีรายได้มากขึ้น อยากมีเงินเยอะขึ้น แล้วก็อยากเหนื่อยน้อยลง นั่นก็คือข้อที่1ครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าใจว่าเพื่อนๆจะไม่มีทางมีรายได้มากขึ้นได้ ถ้าเพื่อนๆมีรายได้เพียงแค่ทางเดียว ถ้าวันนี้คุณทำงานประจำเพียงหน้าเดียวนะครับ คุณไม่มีทางมีรายได้เยอะ คุณไม่มีทางนะที่จะมีเงินเยอะได้แน่นอน เพราะว่าคุณมีรายได้แค่ทางเดียว แต่ว่ารายจ่ายยังเยอะไปหมดเลยถูกต้องไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านนะครับ ค่างวดรถ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่านู่นนี่นั่น ค่าส่งที่บ้าน ค่าเลี้ยงลูก ค่าแพมเพิร์ส ค่าโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้เพียงทางเดียวไม่มีความปลอดภัยนะครับ ข้อต่อมาก็คือ ถ้าคุณอยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีเงินเยอะขึ้น คุณต้องเหนื่อยน้อยลง ด้วยการมีเครื่องมือผลิตเงินครับ คุณจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และธุรกิจในปัจจุบันเนี้ยมันเปิดกว้างครับ มีหลายช่องทางที่เพื่อนๆสามารถเข้ามาเรียนรู้และเริ่มต้นทำได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเริ่มต้นธุรกิจที่เป็นธุรกิจส่วนตัว เพื่อนๆอาจจะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลนะครับ แต่วันนี้ครับผมมีข่าวดีและอยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆทุกคน Droprich Group ครับเรากำลังเปิดรับนะครับ partner เพื่อให้เข้ามาร่วมนะครับเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้ผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับหน้าที่ของ partner ก็คือ คุณกับผมมีหน้าที่ในการสร้างยอดดาวน์โหลด ก็คือให้มีคนมาโหลดแอปมากขึ้นนะครับ ถ้าใครก็ตามเคยขายสินค้าออนไลน์นะเราจะเข้าใจว่าถ้าเราอยากจะได้เงิน เราจะต้องขายของออกไป ถูกต้องไหมฮะแล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้า แต่ขั้นตอนก่อนที่จะมีคนมาซื้อนี่สิที่สำคัญ ก็คือคุณจะต้องไปเรียนรู้วิธีการทำ ad โฆษณา ยิง ad ยังไงให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ยิง ad ยังไงให้ได้ลูกค้า ยิง ad ยังไงให้ได้คนซื้อ ถูกต้องไหมครับ แต่ในระบบ Droprich นะครับ เพื่อนๆมีหน้าที่เดียวคือ สร้างยอดดาวน์โหลด แต่การจะซื้อสินค้าลูกค้าจะซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะซื้อเองครับ เพราะอะไร เพราะบริษัทเขาจะขายสินค้าให้เรา แพ็คสินค้าให้เรา ส่งสินค้าให้เรานะครับ และข่าวดีอีกเรื่องหนึ่งครับ เพื่อนๆท่านไหนก็ตามที่เริ่มต้นกับทีมผมนะครับ เราจะมีการโยนลูกค้าให้กัน โยนลูกทีมให้กันนะครับ เริ่มต้นเพื่อนๆจะได้กำไรจากการขายสินค้าซื้อสินค้าของลูกค้าคือชิ้นละ 300ถึง800 บาทตลอดชีวิตเลย อยากเรียนรู้รายละเอียดเพิ่มเติม ลองคลิกลิงก์นะครับ แล้วเข้ามาศึกษาและสอบถามผมได้เลยนะครับ